สวัสดีครับผม ChampGaming TV วันนี้จะมาเล่นแบบ speed builder กันนะครับ มาดูกันว่าจะชนะไหม โอ้โห 1 2 3 6 2อ๋อ รู้แล้วครับ เรียบร้อยครับ เราชนะแล้ว ก็จะมีคนแพ้อยู่คนหนึ่งครับ อันนี้มอนซ่า2544เพื่อนผมครับ มาดูว่าเพื่อนผมจะได้ชนะหรือเปล่า ชนะสองชนะ ใครโดนครับ ไอ้เหี้ยนี่โดนแน่เลย อ๋อข้างหลังโดน โอ้ดำ เอ้ยเหี้ยตก ดำ2 1 2 3 4แล้วขาว อ๋อ 1ดำ อีดำ อีดำ แล้วก็ขาว ฟ้า ขาว แดง ขาว น่าจะใช่นะ รอดเกิดรอดเลย เสร็จพอดีครับ ดูของเพื่อนผมกันครับ เพิ่งสร้างได้ ลีนเดียว จะรอดไหมครับเพื่อนผม ไม่รอด ตาย ออกไปเถอะ โอ้ยยากมาก อ๋อ เอาม่วงก่อนเดี๋ยวอ๋อ เอาตรงนี้เหลืองแล้วก็ม่วง หลังก็2บล็อก เฮ้ยมันเกินไปทางไหน เออมั้ง สำเร็จครับ ตลอดตา มาดูกันเราจะได้ที่หนึ่งไหมครับ คือไอ้พวกนี้มันง่ายทั้งหมดเลย ถูกมาเลยยกเว้นไอ้นั่น อันนี้ก็ผิด ไอ้ฉันอันนี้โดนแน่เลย ผมว่านะครับ นี่ ตั้งไงว่าแล้ว ต่อไปเอาใหม่หู1 2 3แล้วก็1 2 3 1 2 3มันยากมาก พระเจ้าช่วย
โอ้แม่จ๋าโวยใช่ไหม ทำได้หรือเปล่า ต้องทำได้เพื่อนเชื่อใจมึง ทำได้ดิเฮ้ยทำได้ดิเอาทำหมดเหรอทำหมดเนี่ยใช่ไหม
ทำไปก่อนครับ
เฮ้ยถูกถูก
มันยาก
เออขึ้นขึ้นเอาไม่ใช่เหรอ เออ ตอนรู้กันหมดเลยไม่ตอบ
เอาไปก่อนเอาคะแนนไปก่อน
อย่าตั้งมั่วเชื่อกูเอ้ยมันเกือบจะถูกแล้วน่ะเฮ้ย จะถูกอ่ะ สุดยอด
เฮ้ยถ้าไม่ตั้งมั่วนะถูก
เอ้ยคนนี้เมื่อกี้เลยกูเล่นกับมันเลยสดๆเลย
เราลอกครับ บ้านนี้ยากมากครับเราแพ้แน่นอน 100% 1 2 3 4 5 6 7 เฮ้ย7บล็อกเลยพี่ ต่อเมื่อไปก่อนนะ คือมันยากชิบหายครับ เราแพ้ อ้าวเรารอด คืออันนี้ผมไม่ไหวจริงโคตรยากเลยครับ งู อะไรเนี่ย งูเหรองู ดำเหลืองดำแดงอ๋อ ดำเหลืองดำแดง ดำเหลือง ดำแดงดำเหลือง
เอ้ยผิด
ดำ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่เอ้า เอาไหมเอาไหมไอ้ตรงนั้นไม่ใช่ดำเหลืองเหลืองมาทางนี้ เหลืองมาทางนี้
เหลืองดำแดง
เหลืองดำแดงแดงมาทางนี้ ไม่ใช่แดงมาทางนี้ เหลือง
ดำเหลืองดำแดงดำหัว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 
ไม่ใช่
เอ๊ะไอ้เหี้ยหัวผิดด้าน หัวผิดด้านอันหนึ่งเลยจะรอดไหมเนี่ย อ้าว แพ้ตายเราผิดคนเดียว อุ้ยเรารอด ไอ้นั่นผิดครับไอ้นั่นมันไม่เก่ง สองคนชิงชิงโอ้ยสะพานบ๊อบ1 2 1 2 3อ๋อ
สอง
1 2 1 2 1 1 1 1 1 1ไอ้เหี้ย นะครับ จมูกโอ้ยจมูกผิดอัน เสมอกันครับ
จมูกหายไปไหนอะ
คือมันทำจมูกไม่เป็นครับ แล้วก็เลยชนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ ขอลาคลิปเพียงเท่านี้ เย้ชนะ